อ่ะทุกคน กราบทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีผู้ที่เข้ามาติดตาม แล้วก็รับส้มทุกคนเลยสบายดีตอนแรกๆนะ วันนี้กลับมาไห้คือเก้าทุกคนเลย มาไห้กะมีบ่ทอดแล้วก็แม่พอทุกคนเลยแล้วก็สามีไส้บ่ม่อนเพิ่นละบ่จักเพิ่นไปทางใดนะ บางที่ก็อยู่เฮิรนบางที่ก็ไปหน้าบ่ม่อนนี่ เดี๋ยววันนี้ค่อยก็สิไปหาไส้กลับนั่นทุกคนเลย เป็นจังใดก็ไปลุ้นไปติดตามรับชมนำกันทุกคนเลย อันนี้กะกราบค่อยนะทุกคน ค่อยสีเอาไปใส่ประมาณสิบอันนะ เซอร์ลายยันบ่มีบอนไส้ทุกคนเลย รอบก่อนนี้ค่อยเซอร์อยู่เด้อโซนค่อยนี้ และรอบนี้ค่อยสิไปเซอร์โซนน้าสาวนะโอ้ ข้างหน้าทุกคนเลย อ่ะทุกคนเลยเดี๋ยวเฮาก็ สิไปหาเลาะเบิ่ง บอนเซอร์ก่อนทุกคนเลย นี่หายกระติดเดียวทุกคนเลย หายน้าสาวค่อยนี่ ได้ยินเขาเจ้าบอกว่า หนูอยู่ตามป่าหญ้าคานะ นี่เราก็สิไปเบิ่งทุกคนเลย อ่ะทุกคนเลย มาฮอดแล้วนะ เราก็สิหาเลาะมันก่อนนะ คอยให้บ่ทอนเพิ่น ก้นมันท่าทุกคนเลยค่อยละงัดปลาวินแล้วก็มาหาใส่กลับนะ ใส่กลับก็ซื้อตะเว้นได้ทุกคนเลย ซื้อคำลายนี้ บ่ได้ หนาวทุกคนเลย อ่ะทุกคนเลย นี่ เดี๋ยวค่อยสิซื้อในใต้หอนนี่นะมันมีหูทุกคนเลยแต่ว่ามันก็เก่งอยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิอยู่หรือบ่นะเดี๋ยวเราก็ซื้อลองเบิ่งทุกคนเลย อ่ะทุกคนเลยเดี๋ยวเราก็สิซื้อเลยนะ หนูกินมันก็เอามันมาซื้อทุกคนเลย สิเอาปลามาได้ก็บ่ได้อ้อนะลมทุกคนเลย ลมหนาวช่วงนี้มันหนาว นี่ เรียบร้อยแล้วทุกคนเลย เรียบร้อยแล้วทุกคนเลย เราก็ไปซื้อดังไม้ก่อนนะ ไป อ่ะ อ่ะทุกคนเลย รอไปรอมาแล้วพัดนี้ เห็นบอนนี้ทุกคนเลย เราก็สิซื้อนะ เราก็ซื้อได้ด่างเดียวทุกคนเลย บ่ทันซื้ออีกเลย บ่ถือทุกคนเลยได้มันบ่เห็นบอนมันทุกคนเลยที่เราก็สิรอไปเบิ่งตอนนั้นนี่แล้วก็ รอมือซื้ออยู่ทำทาง ไห้เฮาทุกคนเลย เราก็ซื้อก่อนนะ เดี๋ยวเราก็สิเอามากระบอกซื้อล่อมือทุกคนเลย มากระบอกก็ผ้าแล้วนะ โอ้สิถือหรือบ่เด้อทุกคนเลย บ่ถือคือหาก้อนนี้นั่นแล้วสมอยแถวนี้หนูบ่มี แต่ก็ลุ้นมื้อเช้า โยโยโย สองสามมื้อแล้วทุกคนเลย คืนนี้จะบ่แม่นดอก ว่าซื้อลองเบิ่งทุกคนเลย อืม เรียบร้อยแล้วทุกคนเลย นี่ แล้วแล้วทุกคนเลยไป หาซื้อบอนไม้ทุกคนเลยบัดนี้ นี่ ทุกคนเลย เป็นบอนซื้อแล้วนะ นี่ เราก็สิซื้อก่อนทุกคนเลย นี่ ทุกคนเลยซื้อแล้วแล้วนะ เฮาก็สิหารอบเบิ่งอีกทุกคนเลย โอ้ มีแต่หูมันทั้งหมดแถวนี้นี่ สิหารอบทางเตอนี่ก็เป็นมือซื้ออยู่หายเฮาอีกทุกคนเลย ตัวนี้เก่งขนาดทุกคนเลย หูมันนะ เดี๋ยวค่อยสิซื้อดังนี้ทุกคนเลย นี่ทุกคนเลยซื้อแล้วแล้วนะ ไปไปต่อดังไม้ทุกคนเลยสีคำแล้ว อ่ะทุกคนเลยนี่ เขาจะเป็นลายเซอร์แบบนี้นี่ เขาจะเซอร์ทางมันนะแบบนี้นี่ เขาบอเซอร์อันนั้นนะทุกคนนี่ มีแต่บอลแบบมันมาควัดทุกคนเลย เขาบอเซอร์หู้ได้แบบนี้สิเซอร์ทางมันแบบนี้เนี่ย นี่ทุกคนเลย แล้วเลย ไปไปลุ้นดังไม้ทุกคนเลย หาซื้อดังไม้ อ่ะทุกคนเลยมาต่อกันอยู่หลังนี้ทุกคนเลยนี่วันนี้เราจะเสื้อหู้ได้เสื้อหู้วันนี้ทุกคนเลยหู้ก็เก่งอยู่หู้สิมีหรือบ่มีนะเสื้อลองเบิ่งทุกคนเลยนี่ทุกคนเลยเสื้อแล้วนะพี่ดีเมยกลางเป็นด่างไม้ทุกคนเลยทับมือค่อยเดี๋ยวไปหาเสื้อด่างไม้ทุกคนเลยบางทีเขาก็เสื้อบ่หมดทุกคนแถวนี้ซิเมอร์เสื้ออยู่ไฮเฮานี่ทุกคนตอนนี้นี่อ๋อต้องเอาแต่เฮาบ่ซื้อได้ทุกคนตอนนี้นี่เอามือมาซื้ออยู่หูมันนี่ทุกคนเดี๋ยวนี้หูเก่งๆเลยนะไปเดี๋ยวซื้อก่อนทุกคนเดี๋ยวนี่ทุกคนเดี๋ยวซื้อเรียบร้อยนะเดี๋ยวเฮาก็สิปกไว้นี่ก็มันคือเก่านะนี่บ่คือมันเป็นนะเดี๋ยวมันสิรู้จักว่าเฮามาซื้อทุกคนเลยมันก็แลบสามดางมันนี้ทุกคนเลยเดี๋ยวเฮาก็สิซื้ออีกก่อนทุกคนเลยมาเฮาเทกันนะนี่ตามไม่ใช่สบายดีเฮ้ย
สบายดี
เฮ็ดไปเลยนี่นะ
เฮ็ดดินนะ
อ่า
โลโลโลอยู่นั้นกะ
เฮ็ดดินทุกคนเลยเราก็จะใส่กลับอีกก่อนทุกคนเลยฮะทุกคนเลยเดี๋ยววันนี้เฮาก็สิมาหาเสื้ออยู่ไห้เฮานะเบิ่งบ่ทอนก็ยังบ่เอามาอยู่นะแม่บ่ไปเอาฟืนเพิ่นยังกดมันอยู่ทุกคนเลยเพิ่นบ่ได้ยินนี่ทุกคนเลยมันเหล่านี้นี่มันบ่อยู่ดีทุกคนเลยเหล่านี้นะตอนชงแม่ค่อยปาดนะค่อยมาปลูกคนเดียวทุกคนเลยปลูกผู้เดียวมันก็เลยแบบมันตายแล้วก็บ่ได้มาปลูกอีกเลยนะนี่บ่ทอนพะนำผู้เดียวทุกคนเลยคอยละงัดฟ้าเว้นนะจนพอละตัดละเมื่อก้อนแล้วพอนี่ล่มแห้งทุกคนเลยโหเยอะอยู่เฮ้ย
หนาอยู่นะสวัสดีทุกคน
ฟ้าแตะแล้วบ่ทอน
มาบ่มาบ่
แตะแล้ว
มาด้วย <laughs>
จะดำแล้ว หากระนาวได้สามสี่มือป้าอีแตะแล้วทุกคนเลย
บ่มีคนต่อยกับแตะทุกคนนะ
อืมฮะจะเสื้อกระแลบอยู่เตอร์นี่ทุกคนเลยหนอนทำนี่ตอนเขาตัดมันนี่เขาเห็นตอนนี้ทุกคนเลยหนูกินนั่นนะโอ้ยซื้อได้หรือบ่ซื้อได้นั่นนี่หนูกินบ่ค่อยมันนั้นยังไม่ไหม้อยู่ทุกคนเลยเช้านี้กินคืนนี่นะเดี๋ยวโฮเซอร์นี่เลยนี่นี่หักไม้อ้อทุกคนเลยนี่นี่เสื้อตัวนี้ทุกคนเลยว่าที่เสื้อหันกับบ่เป็นตาเสื้อเด้มันว่างกระแลบบ่ได้นะหากสิลงมาหาเสื้อตามถ้ำแถวนี้ อืม ว่าเซิร์แล้วทุกคนเลย เป็นตะเซอร์บอกว่า โอ้เป็นตะเซอร์ทุกคนเลย ลงไปหาเบิ้งเตอร์ทำเตอร์นี่ทุกคนเลย นี่ เราสิเซอร์ลองเบิ้งทำตัวนี้ทุกคนเลย บางทีแบบมีหนูแลนผ่านไปผ่านมานะ เก่งอยู่ทุกคนเลยแต่ว่า บ่เห็นได้บ่หนูคือมากินทุกคนเดี๋ยวเราก็สิซื้อลองเบิ่งก่อนนะ ทดสอบทุกคนเลย นี่เรียบร้อยแล้วทุกคนเลย ไปยังเหลือสองด้านทุกคนเลยบัดนี้นี่ เฮาสิหาเฮาเซอร์อยู่ ทับนี่บัดนี้ทุกคนเลย ทุกคนเลย นี่ ทำเข้าไปในนั้นนะ ตัวนี้เราไปทำเข้ามาในนี้ เฮาสิหาใส่ระว่างในนี้ทุกคนเลย ลงทำลงบ่ได้ทุกคนบ่มีโคมนะ นี่ทุกคนเลยเดี๋ยวเราสิเฮาซื้อเดี๋ยวนี้ เฮายื้อดอนเอิมนี่ทุกคนเลย อ่าทุกคนเลย ทางนี้เฮาก็ซื้อเรียบร้อยนะ อยู่ในทุกคนเลย เดี๋ยวเฮาก็สิไปลุ้น หาบอนเซอร์ด่างสุดท้ายบัดนี้ทุกคนเลย ลงเซอร์อยู่เตอร์นี้นะ อ่าทุกคน มาแล้วเฮาก็เดี๋ยวเฮาก็สิเอาฟืนขึ้นรถช้อยบ่ทอดนะ แล้วก็คลิปนี้ก็เฮาก็สิได้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนทุกคนเลย เดี๋ยวบัดยามก็ถ้าลุ้นถ้าติดตามนำกันมื้อเช้าทุกคนเลย ไป อ่าทุกคน กราบทักทายสบายดีตอนเช้าอีกทุกคนเลย วันนี้คอยก็มายามกลับนะ โหว่าสิถือหรือบ่ถือได้ทุกคนเลยเป็นจังใดก็ไปติดตามรับชมนำกัน มาอยู่บ่มื้อนี้ทุกคนเลย หนาวขนาดได้ทุกคนเลยมื้อนี้ก็ ส่วนบ่ทอนเพิ่นละไปหน้าก่อนนะบางทีเพิ่นก็มานะ คอยดีบางทีก็มาก็พอคันบ่ทอนบ่มากะ คันบ่ทอนมากะมากับบ่ทอนแน่ทุกคนเลย บ่ม่อนเพิ่นละได้ยินเพิ่นเว้ากับบ่ซินนี่สิขึ้นป่าทุกคนเลย เอ๊ะ มาฮอดแล้วทุกคนเลย ได้ดังนี่ อ๋อสมอยวับทุกคนเลย ดังแรกกับบ่มาเนาะโอ้ย นี่ สมอยวับทุกคนเลยเดี๋ยว ยามดังต่อไปเลย มันลันน่ะบัดกลางอะลันดีแท้ทุกคนเลย ดังต่อไปเลยทุกคนเลย ดังต่อไปก็สมอยทุกคนเลยโอ้ย คือบ่ถือวะ คือบ่ถือหวะ เป็นได อืมไปลุ้นดังต่อไปอีกทุกคน โอ้ยหลังนี้ก็สมอยอีกแล้ว ใช้แบบเรียวๆเลยทุกคนเลย อ๋อตัวทุกคนดีดมือค่อยเจ็บดิ กระแลบยามหนาว ยามกลับยามหนาวทุกคนเลย อืมลุ้นดังต่อไป เป็นไงวะเดี๋ยวนี้คือว่า ค่อยเชิดทางมันทุกคนเลย เอา หากระเล็บ ลืมว่าพระเจ้าซื้อแล้วมัน โอ้ยนี่ บ่ถือนะ บ่ถือว่า อ่า ถือบ่ถือทุกคนเลย ไปดังต่อไปเลย ดังต่อไปทุกคนเลย ดังต่อมาก็ไม่ถูกอีกแล้ว ต่อเลยทุกคนเลย อยู่กับเกอกันนะ ด่างนี้กับบ่ถืออีทุกคนเลย โอ้ย เดี๋ยวไปรุ่นด่างที่เทงเฮาทุกคนอยู่หน้าเฮานะด่างนี้เราบ่ถือทุกคนเลย มาทุกคนเลย มาเทงเฮานะเดี๋ยวเฮาก็สิพยายามสามด่างนั้นแล้วก็ กดมันเลยทุกคนเลย สีน้ำมันเลยนะ น้ำมันทาบ่ทอน บางทีบ่ทอนมานะ นี่ คือเทงเฮ้ย รอบน้ำนี้ก็มีแต่โซนโก้ยทุกคนเลย กับโซนนอกค่านะ โซนมันแล้วอยู่ทางหน้า ยังเหลือสามล้างทุกคนเลย สิถือหรือบ่ถือกะไปลุ้นไปติดตามน้ำกันทุกคนเลย ฮอดด่างนี้นะ โอ้ยสมอย มีแต่ด่างบ่ถือทุกคนเลย เบิ่งด่างป้ายยักษ์ค่าตัวนี้ มอยทุกคนเลย โอ้ย ยังเหลือด่างเดียวได้ทำทุกคนเลย อืม มาหอดทุกคนเลย โอ้ยสมอยทุกคนเลย บ่ถึกจากด่างเลย อย่าใส่บัดนี้ทุกคนให้เฮานี่บ่ถือไปใส่แต่ป่าแล้วบัดนี้สิใส่ลองเบิ่งซื่อๆอ่ะทุกคน คือเฮาซื้อกลับกะสิบด่างทุกคนเลยแต่ก็บ่ถือหนูเลยนะ เดี๋ยวเฮาก็สิได้ไปหาคนมันนะ คนมันท่าปะท่อนกับพอนะทุกคนเลย อ่ะสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะทุกคนก็ขอขอบคุณขอบใจผู้ที่เข้ามาติดตามและก็รับชมทุกคนเลย สบายดีทุกคนเลย